ยิ้มไม่ออกเลยนะคะพิธีกรอารมณ์ดีกาละแมพัชรศรีหลังถูกนักเลงคีย์บอร์ดกล่าวหาผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าเธอพูดจาดูถูกประเทศเพื่อนบ้านอย่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในรายการของตัวเองที่ออกอากาศไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะเช้านี้สาวกาละแมจึงเดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อนำหลักฐานเข้าแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทตามพรบคอมพิวเตอร์กับคนที่โพสต์ข้อความทำให้เสียชื่อเสียงพร้อมยืนยันว่าเธอไม่ได้พูดถึงประเทศลาวและไม่มีเจตนาดูถูกเสียดสีแน่นอนค่ะ
ในตอนสัมภาษณ์เนี่ยแม่ก็พูดว่าพี่หนังหน้าอย่างเราเนี่ยหน้าอย่างเราเนี่ยยังมาร้องเพลงอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พูดแซวเขาแต่มีคนไปเขียนบล็อกแล้วกล่าวหาว่าแม่เนี่ยพูดจากคำว่าเราเนี่ยเป็นคำว่าลาวไม่ใช่แค่เรื่องส่วนบุคคลมันจะนำไปสู่การกระทบถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศซึ่งเราไม่อยากให้เกิดขึ้นอย่างนั้นคนลาวก็มีมาคอมเมนต์เราคนที่เข้าใจก็มีมาให้กำลังใจเขียนเป็นภาษาลาวน่ารักก็เข้าใจแต่ก็มีบางส่วนที่ไม่เข้าใจซึ่งเราก็เป็นห่วงว่า มันจะเนี่ยก็ด้วยความว่ากลัวว่ามันจะบานปลายไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการแจ้งความไว้ในวันนี้